วันนี้มาเยี่ยมชมสวนกิ่งดาวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีนะครับเจ้าของสวนคุณกิ่งดาวสุทัศน์นะครับ คนสวยก็มาอยู่ข้างๆก็มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรปูนค้างคาวหลายตัวนะครับ มีทั้งใส่พืชผักใส่ข้าวโพดนะครับ ใส่ เงาะแล้วก็มาใส่เรื่องของต้นยางพาราเลยเนาะ
ค่ะ
ครับยางพารานี้ใส่รอบหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ใส่ประมาณเท่าไหร่ครับกี่ รอบประมาณ ครึ่งโลถึงเกิน1 โลเนาะประมาณนี้แหละนะครับ
ประมาณนั้น
ก็สังเกตนะครับ เปลือกต้นยางนี่จะหนานะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นชัดเพราะว่าเพิ่งใส่ประมาณเดือนกว่านะครับ ถ้าใส่มาเรื่อยๆสักเริ่มปีหนึ่งนี่จะเห็นชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
เปลือกยางจะหนานะครับ นิ่มนะครับ แล้วก็กรีด ง่าย น้ำยางนะครับจะออกเยอะนะครับ จะเหนียวข้นนะครับสำคัญนะครับ
อ่า
ก็จะข้นกว่าน้ำยางอื่น อันนี้สังเกตว่าเวลาเราไปรีดยางแล้วไปทำเป็นน้ำยางนี่มันจะมีเนื้อยางเยอะเยอะกว่าตัวอื่นนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนี่ปัญหาคือ ยางจะมีปัญหาเรื่องยางหน้าตาย
ค่ะ
ยางตายนึ่งนะครับ แล้วก็อายุยางจะไม่สู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปัญหาของยางเคมีปุ๋ยเคมีคือ ต้นใบจะเหี่ยวเฉาเร็ว แต่ตัวนี้นะครับจะต้นจะเขียวสังเกตดูเปลือกนะครับ เปลือกจะหนา ไอ้คนงานบนกินง่ายไหม <laughs> ครับ ครับ
กรีดง่ายชอบ
ครับ ดินก็จะเป็นดินร่วนซุยนะครับ สังเกตได้ง่าย แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร633นี้จึงเป็นปุ๋ยที่มีสารอาหาร หลักรองเสริมครบนะครับ <laughs> ก็ฉะนั้นเป็นปุ๋ยปูนปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็ทำจากมูลค้างคาว
ค่ะ
ซึ่งมาจาก เขาหนองเขาแก้วครับ ฉะนั้น มูลค้างคาวนี่เป็นค้างคาวสายพันธุ์กินแมลง จะมีทั้ง สารหลักคือ NPK
ค่ะ
สารรองและสารเสริม เวลาใส่พืชทุกชนิดนะครับ จึงใช้แทนเคมีได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่เคมี หรือถ้าใส่เคมีก็ได้ แต่ว่าก็ใส่สักประมาณ กี่กระสอบก็สักประมาณ5 โลแต่ถ้าดินมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับเนาะ
ค่ะ ไม่ต้อง
แล้วทีนี้ทางคน กิ่งดาวนี่ ตัวนี้เพิ่งใส่รอบแรกใช่ไหมครับ
ค่ะเพิ่งใส่รอบแรก
แล้วฉีดอะไรบ้างครับ ฉี
กดวัน
ดกรดวันนะครับ
ค่ะ
กรดวันคือตัวที่เป็นกรดอะมิโนเข้มข้น
ค่ะ
ช่วยในการเจริญเติบโต ระบบรากใบลำต้นนะครับ แล้วก็ใส่ผักพวกนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใส่ผักกูดด้วยค่ะ
สังเกตว่าผักนะครับเห็นไหมครับดูผักนี่จะ
ผักนี่ใส่
ต้นนะครับอวบเขียว
ค่ะ
นะครับ
ยอดใหญ่
แล้วก็มีพรีเซนเตอร์น้อยด้วยเขียวแล้วก็ออกใบอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งไม่ใช้สารเคมีเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ ดูลักษณะของลำต้นของดินด้วยนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นอยู่ที่จังหวัดอำเภอภูเรือ
ค่ะอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะครับ ก็มาเยี่ยมนะครับทางน้องกิ่งดาวนะครับ
ค่ะ
น้องกิ่งดาวครับ